วันนี้ ก่อนอื่น ท่าน Ajahn อยากจะพูดถึงเรื่อง พุทธศีลนิดหน่อย คือพุทธศาสนา เรา เราถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้า เป็นองค์ศาสดา ซึ่งตรัสรู้ หมายถึงเขาถึงสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้ ในประเทศอินเดีย สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ส่วนพระธรรม คือคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้านี้ ไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการให้เราเชื่อ แต่ถือว่าเหมือนกับ เครื่องมือ เครื่องมือที่ท่านทรงฝากไว้ให้พวกเรา ได้ใช้ เพื่อที่ได้บรรลุตามพระองค์ ที่ท่านมีแต่พระพุทธองค์องค์เดียวที่ตรัสรู้ เราอาจจะยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า ก็เป็น เป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับพระพุทธเจ้าองค์เดียวหรอกคนอื่นก็ทำไม่ได้หรอก แต่เราก็มีพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ที่สามซึ่งเป็น ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ตลอด มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงทุกวันนี้ พระสงฆ์เหล่านี้ เป็นผู้ที่เป็นพยาน ผู้ที่พิสูจน์ว่า มรรคผลนิพพานมีจริง แต่เราก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ที่ก็กล่าวถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ที่ว่าอะไรคือสิ่งที่ ทำให้พระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้า โบราณท่านจะให้สามข้อสำคัญหนึ่งคือพระมหาปัญญาธิคุณ พระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศด้วยปัญญา แล้วมหากรุณาธิคุณ พระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศด้วยความเมตตากรุณา และข้อที่สามคือความบริสุทธิ์ หรือว่าความเป็นอิสระจากสิ่งเศร้าหมองสิ่งไม่ดีทั้งหลายสามข้อ ทีนี้สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นนามธรรมใช่ไหมตาตามองไม่เห็น เราอาจจะเห็น คนหนึ่งบอกโอ้คนนั้นเป็นคนมีปัญญาคนนั้นดูหน้า หน้าตาดูเหมือนกับใจดี น่าจะเป็นคนมีเมตตา แต่เมื่อสังเกตไหมว่า เมื่อเราจะคำนึงถึงระลึกถึงสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่นความเมตตาหรือว่าปัญญา เราจำเป็นต้องนึกถึงสิ่งที่เป็นรูปธรรมก่อน ที่หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วหมายถึงว่าท่านไม่อยู่แล้ว คนก็อยากจะบูชา พระพุทธเจ้า แต่ก็บูชาพระพุทธเจ้าอย่างไร คือต้องการ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า แล้วตัวแทนนั้นต้องการให้เห็นแล้ว ทำให้เกิดความรู้สึกสงบด้วย แล้วก็ทำให้เราได้ระลึกถึง สิ่งสูงสุด ที่มนุษย์ควรจะได้และสิ่งที่ปรากฏอย่างชัดที่สุดในพระพุทธเจ้าคือ ความ มีปัญญาความมี ความเมตตากรุณา และความเป็นอิสระความสงบจากกิเลส ฉะนั้นตั้งแต่ สมัย หลังพุทธกาลไม่กี่ร้อยปีเริ่มจะมีพระพุทธรูปขึ้น พระพุทธรูปเกิดที่ตรงไหน พระพุทธรูปไม่ได้เกิดที่มัชฌิมาประเทศที่พระพุทธองค์เคย เคยอยู่แต่เกิดทั้งตะวันตกใน ละแวกที่ทุกวันนี้เราเรียกว่าประเทศอัฟกานิสถาน นะครับว่าพวกเราเคยดูไหมที่เขากำลังรบกันอยู่ที่อัฟกานิสถาน เชื่อไหมว่าสมัยก่อนนั้นเป็นเมืองพุทธ เป็นเมืองพุทธฝ่ายฝ่ายเดียวกับเราด้วยคล้ายกับเถรวาทของเรา ตอนหนุ่มนี้ตอนยังวัยรุ่นอาตมาก็เคยอยู่อัฟกานิสถานระยะหนึ่ง แล้วก็ระหว่างเมืองหลวงคือกาบูลกับ ชายแดนปากีสถานซึ่งอยู่ทางตะวันออก เเวลานั่งรถเมล์ข้ามทะเลทรายก็จะเห็น ซากของเจดีย์เก่าๆเยอะเลย แม้แต่ประเทศอิหร่านแต่ก่อนนี่ก็มีนับถือพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน แต่ก่อนพุทธศาสนานี่กว้างขวางมาก แต่ทีนี้ อัฟกานิสถานตอนนั้นเป็นเป็น ที่ ชาวชาวอินเดียและชาวเอเชียไปไปพบกับชาวกรีกชาวกรีกก็ มา มารุกเข้ามาในเอเชียถึงอินเดียเลยจึงค่อยถอยออกมา แต่ว่าวัฒนธรรมกรีกวัฒนธรรมของอินเดีย มาเจอกันแล้ว ก็ทำให้ชาวพุทธคิดที่จะเลียนแบบชาวกรีก ที่ชอบมี รูปของ พวกเทพต่างๆเช่นอพอลโลเป็นต้น ก็เลยพระพุทธรูป รูปรุ่นแรกๆเลยทำคล้ายกับ เทพของกรีก เพื่อประโยชน์ในการที่เราจะได้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยเฉพาะ เราเห็นพระพุทธรูป เราก็รู้สึกอยากจะกราบอยากจะไหว้ก็ทำให้เราได้ระลึกถึงสิ่งที่ควรเป็นเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ว่า ศิลปะเนี่ยมันตรงถึงหัวใจคน บางทีเราพูดเราคุยนี่มันบางทีฟังยากก็มีบางทีเข้าใจผิดก็มี แต่ถ้าเราพูดแต่เหตุผลล้วนๆ